สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลานะครับ ก็หายไปนาน เนื่องจากมาซุ่มหัดเล่นหลิวอยู่ <laughs> นะ นี่ครับบรรยากาศ วันนี้มาลองเช้าดูครับ อ่า มาลองตอนเช้าดูว่าจะเป็นยังไงที่ริมน้ำมูลครับ บรรยากาศดีนะ วันนี้เอาคันสองเจ็ดมาระยะสองเจ็ดเล่นริมตลิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งบนเรือกัน นั่นครับ ท่าที่เราจะไปนั่งตกก็คือบนเรือตรงนั้น ผมมาหัดตรงนี้นานแล้วครับ แล้วก็อ่อยไปเรื่อยๆ อ่อยไปเรื่อยๆนะ ตรงข้างล่างก็มีอุปสรรคเยอะหน่อย วันนี้เราจะมาตกลอยกันนะครับ ไม่ได้เล่นตะเอ่อไม้ตายหรือ balance แตะหน้าดินนะครับ อันนี้เล่นตกลอยทุ่นลอยนะ บรรยากาศดีครับช่วงนี้อากาศเย็น นี่ท่าน้ำนี้เป็นของเรา ปกติตรงนี้จะมีคนมาใส่มองใส่ตะข่ายเยอะเลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะขอเขาไว้ว่าขอเว้นไว้สักที่หนึ่งนะ เพื่อที่ให้คนเล่นเบ็ดได้เล่นกันหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ อ่ะครับ มาเตรียมอุปกรณ์กัน เหยื่อวันนี้เราง่ายๆเลยนะ หลายคนอาจมองข้ามนะครับ ผมมาเล่นปลาเล็กจำพวกปลาอีไทยนะครับ ก็จะใช้เป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นะ ลอกขอบมันออกนะครับ ลอกขอบก็อ่อยปลาไปนะครับ ให้ปลากินไป ไม่ทำลายธรรมชาตินะครับ ลำน้ำมูล บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมากนะ หัดเล่นหลิวใหม่ก็ต้องสังเกตดีๆนะ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับนะ ก็ชุบน้ำให้หมาดๆหน่อย บีบน้ำออกนะครับ บีบน้ำออก นวดเข้าไปเหนียวเหนียว นวดเหนียวไว้ นวดเหนียวไว้ครับ ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ให้มันหมาดๆนะครับแห้งๆหน่อยโดนลม อ่ะมาเซตอุปกรณ์กัน คัน เป็นคันไผ่ดำนะครับ สองเจ็ด ค่อนข้างเหนียวแล้วก็ดีสวยงามนะครับ ราคาย่อมเยาไม่แพง ทุ่นผมตั้งไว้แล้วนะ ก็ มาใส่สาย ได้เลยนะครับ นี่อุปกรณ์สายแล้วก็เก็บใส่ในนี้นะครับชุดสายชุด ปลายสายนะ อันนี้ สำหรับมือใหม่นะครับ ส่วนนานาท่านใดที่ เก่งแล้วก็ มองผ่านนะครับหรือให้คำแนะนำได้ นะครับ มันอยู่ที่ความถนัดด้วยนะครับของใคร ว่าจะยังไงส่วนผมก็ประมาณนี้ครับ บางคนก็จะใช้ลาย stopper นะครับในการผูกปลาย ไหมนะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็เลยนี่แบบดิบๆดังเดิม ดิบๆไม่มีหลุดมีแต่ขาดนะครับแบบนี้ เจอตอมาหลายครั้งแล้วครับ ส่วนมาก ชิ่งขาดนะ ปลายไหมเคยหลุดครั้งเดียวครับอันนั้นขาด ไม่หลุดแล้วครับมันขาดเลย วันนี้สายเมนเราสอง นะครับเบอร์สอง ส่วนสาย ชิ่งเบอร์หนึ่งจุดห้า ตะกั่วที่ใช้ก็จะเป็นตะกั่วแบบนี้นะครับพันเอานะอันนี้ผมตั้งพันไว้แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนชิ่ง ชิ่งขาดไปเมื่อวาน เมื่อวานมานั่งประมาณชั่วโมงกว่าได้ไปโล โลกับขีดหนึ่ง ก็ถือว่าใช้ได้ ปลานี้นี่เป็นอีไทยล้วนครับช่วงนี้ แถวนี้นะ ซึ่ง อยากบอกว่าเอาไปทอดกินกับส้มตำอร่อยมาก ทุกคน อ่ะเปลี่ยนทุ่นเรียบร้อย มา ให้ได้สักโล ก็ยังดีครับ ครึ่งโลยังดี อืมดูดลงไปเลย <laughs> มันเขียวแล้วปลาโดอยู่นี่ มันเขียว
เรียบร้อย
บ่เนี่ยไปหาเห็ดแห้ง บ่แม่นปลาใหญ่ปานนั้น บ่แม่นไปตกปลานิ่นปลาใหญ่
เข้มแท้สูง
หวังว่า
หวังว่า
ไปบ้านสักปี <laughs> ได้อยู่ผู้เดียว
บ้านสักปีเขาเปิด
ยี่คือบ่กิน
วันนี้ใส่แต่น้ำลงนี่นี่ มาครับ
<laughs>
สองสามหัวหนึ่งเจ็ดเจ็ดหัวหนึ่งที่บ้าน ไปไปซื้อดอกครับ ตึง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  เอ้ย น้ำหนักมันไม่น่าเห็นว่าเดี๋ยวพวกข้าววิ่งเอาวิ่งเอา ได้ตัวจากทำไม่ได้เลย หลังจากที่มืดมานาน
อืม ไม่ง่ายครับมันกินทุกไม้ถ้าไม้ไหนมันไม่อยู่ก็แสดงว่า มันหลุด นะ เหยื่อมันหลุด ครับ กินทุกไม้นะครับ ถ้ามันตอดๆไปแล้วเงียบๆอยู่เฉยๆเลยนี่ก็คือ อืมนะเห็นไหม นี่ครับตัวสวย นี่ ปลาอีไทยบ้านผมเรียกที่นี่เขาเรียกปลาอีไทย เอาไปครัวแล้วไป กินกับส้มตำนี่เอาไปทอดกรอบกินส้มตำนะครับ บอกเลยว่า ให้ที่หนึ่งเลย อร่อยมากๆ ทำไมผมต้องใส่ถุงมือจับปลา เดี๋ยวก็มีคนสงสัย มันขาวครับ ขี้เกียจก้มลงไปล้างมือ เรียบร้อยครับจบภารกิจวันนี้ เมียมาตามแล้วเมียโทรมาตาม <laughs> ไปวัดกัน ตอนแรกก็กินดีครับ แต่ชะโดเข้ามากวน ชะโดเข้ามากวนใกล้ๆเลยปลาหายหมดเลย นะ วันนี้ก็ได้ พอไปทอดนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ครับ ก็พอได้เอาไป ทอดนะอร่อยกินกับข้าว นะครับ มีปลาอีไทยปลากระมังนะ ปลาขาวหางแดงนะ โอเค โอเคครับจบภารกิจวันนี้ ถ้าไม่มีชะโดเข้าน่าจะ ได้เยอะนะครับ ชะโดเข้ามากวนก่อน ก็เดี๋ยวกลับบ้านกัน ฝากติดตามฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ